ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี เอช เอช เอ็ม คิว ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ เหรียญยกช่อฟ้า วัดเดิมบาง หลวงพ่อกลวยชุตินทโล สร้างโดยหลวงพ่อถนอม เจ้าอาวาสวัดเดิมบาง ในโอกาสนี้มีออกเหรียญพร้อมกันคือ เหรียญหลวงพ่อแบน วัดเดิมบาง และเหรียญหลวงพ่อจวน วัดหนองสุ่ม ลักษณะแกะพิมพ์แบบเดียวกัน สร้างปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เหรียญนี้หลังจากสร้างแล้วนำมาให้หลวงพ่อปลุกเสกก่อนสองปี จากนั้นมีพิธีที่วัดเดิมบางอีกครั้ง จัดเป็นเหรียญรูปหลวงพ่อที่ราคายังย่อมเยาที่สุด วัดเดิมบางจัดสร้างเหรียญย้อนยุคหลวงพ่อกวย วาระห้าสิบปี สร้างรุ่นแรก วัดเดิมบาง อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นหนึ่งในวัดที่มีความเกี่ยวข้อง เกี่ยวพันกับหลวงพ่อกวยชุตินทโล วัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท นับว่าเป็นวัดที่อยู่ในฐานะหลวงพ่อกวยเคยมาศึกษาวิทยาคมกับหลวงพ่อแบน เป็นองค์ครูบาอาจารย์ ตลอดถึงหลวงพ่อกวยเคยมาเมตตาอุปถัมภ์ปลุกเสกวัตถุมงคล ช่วยสร้างศาลาการประเรียนของทางวัด รวมทั้งยังเคยได้สร้างวัตถุมงคลไว้เป็นเหรียญชื่อรุ่นว่า ยกช่อฟ้า เวลาผ่านไป ห้าสิบ ปีนับจากการสร้างเหรียญของหลวงพ่อกวย วาระจะถึงงานบุญสำคัญ อย่างการทอดกฐินสามัคคีวัดเดิมบาง จึงได้มีการจัดสร้างเหรียญย้อนยุคชื่อรุ่น บุญกฐินในการจัดสร้างนั้น เน้นย้ำการย้อนยุคเป็นสำคัญ ด้วยที่ว่ามีการจัดสร้างเพียงเนื้อสันตะโลหะรมดำ จำนวนการสร้างจำกัด สี่พัน เหรียญเท่านั้น สร้างตามมวลสารที่หล่อหลอมได้ที่รวบรวมจากจตุรทิศสังฆมณฑลดินแดนสยามประเทศไทย สำหรับเหรียญต้นฉบับที่หลวงพ่อกวยสร้างไว้ให้วัดเดิมบางนั้นคือวัตถุมงคลรุ่นยกช่อฟ้าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ในการจัดสร้างเหรียญย้อนยุคนี้มีการรวบรวมแผ่น มหายันหนึ่งร้อยแปดเกจิคณาจารย์ ชนวนหล่อพระประธานอุโบสถเก้าวัดเก้าอาราม ช่อชนวนพระกริ่งเก้าพระเกจิอาจารย์ดัง การชนวนรูปเหมือนพระเกจิดังนามมงคล หลวงพ่อเงินหลวงพ่อทองหลวงพ่อรวยหลวงพ่อมีหลวงพ่อคูณหลวงพ่อทรัพย์หลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อยอดหลวงพ่อรักจำนวนเหรียญศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อกวยรุ่นต่างๆของวัดเดิมบาง นอกจากนี้ยังมีชนวนแผ่นพยัญหนึ่งร้อยแปดณปัทมังสิบสี่ณ สำหรับเหรียญต้นฉบับที่หลวงพ่อกวยสร้างไว้ให้วัดเดิมบางนั้นคือวัตถุมงคลรุ่นยกช่อฟ้าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ปัจจุบันราคาเช่าหาหลักแสนนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ เหรียญย้อนยุคหลวงพ่อกวยวาระห้าสิบปีรุ่นแรกเป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ